กลับมาช่วงนี้ดูกันเต็มๆเลยนะคะ กับมิวสิกวิดีโอเพลงบ้านเราบ้านพ่อค่ะ กับโปรเจกต์พิเศษที่ Nine Entertain จัดทำขึ้นมานะคะ ก็เป็นการรวมพลังกันของคนบันเทิง ไม่มีค่ายไม่มีสังกัดนะคะ แต่ว่าเราใจเดียวกันอยู่บ้านเดียวกันบ้านของพ่อนั่นเองนะคะ กับเพลงบ้านเราบ้านพ่อไปชมกันเลยค่ะ
ไม่ใช่เวลาเผชิญหน้ากัน ไม่ใช่เวลาจะมาโทษใคร
ไม่ใช่ฝั่งนี้ ไม่ใช่ฝั่งนั้น นี่คือเวลาต้องเดินหน้าไป
ก็เมื่อมันทำอะไรไม่ได้ ก็ปล่อยมันไปตามทางของมัน
ไม่ใช่แค่เธอ ไม่ใช่แค่ฉัน แต่ว่ามันเป็นไม่เว้นหน้าใคร ซ่อมหัวใจให้กัน ก่อนไปซ่อมแซมอย่างอื่น ให้หัวใจลุกขึ้นยืนก่อนไหม ยิ้มให้กับสองมือ ว่าวันนี้เรามีงานใหม่ ท้าทายใจ ให้ต่อสู้อีกครั้ง ชีวิตยังไม่สิ้นก็ดิ้นไป ยิ้มให้มันเถิดที่เคราะห์ร้าย
ถึงคราวที่เราต้องทำใจ ว่ามันต้องเป็นไป
ชีวิตยังคงอยู่ให้สู้ต่อ น้ำพริกไทยของพ่อ
เป็นแรงใจทรัพย์สินเงินทองมันนอกกาย
ไม่ตายก็แค่หาใหม่ ให้ได้มาอย่างเดิม
เมื่อได้เวลาก็มาซ้อมกัน
ถ้าช่วยกันทำอะไรก็เบา บ้านเธอกับฉัน บ้านทุกๆหลัง ก็แค่ส่วนหนึ่งในบ้านของพ่อเรา
ซ่อมหัวใจให้กัน ก่อนไปซ่อมแซมอย่างอื่น
ให้หัวใจลุกขึ้นยืนก่อนไหม
ยิ้มให้กับสองมือ
ว่าวันนี้เรามีงานใหม่ ท้าทายใจ ให้ต่อสู้อีกครั้ง ชีวิตยังไม่สิ้นก็ดิ้นไป ยิ้มให้มันเถิดที่เคราะห์ร้ายถึงคราวที่เราต้องทำใจ ว่ามันต้องเป็นไป ชีวิตยังคงอยู่ให้สู้ต่อน้ำพระทัยของพ่อเป็นแรงใจ ทรัพย์สินเงินทองมันนอกกาย ไม่ตายก็แค่หาใหม่ ให้ได้มาอย่างเดิมชีวิตยังไม่สิ้น ก็ดิ้นไป ยิ้มให้มันเถิดที่เคราะห์ร้ายถึงคราวที่เราต้องทำใจ ว่ามันต้องเป็นไป ชีวิตยังคงอยู่ให้สู้ต่อน้ำพระทัยของพ่อเป็นแรงใจ ทรัพย์สินเงินทองมันนอกกาย ไม่ตายก็แค่หาใหม่ ให้ได้มาอย่างเดิม
เพลงนี้นะคะก็แต่งขึ้นโดยพี่ดี้นิติพงษ์หอนาคนะคะ เป็นเพลงจังหวะสนุกสนุกคึกคักนะคะ มุ่งหวังที่จะเรียกกำลังใจ แล้วก็เรียกรอยยิ้มให้กับคนไทยทุกๆคนนะคะ ให้มีรอยยิ้มเหมือนเดิมทุกครั้งนะคะ เอาละค่ะ และสำหรับเพลงนี้เราก็ต้องขอขอบคุณทุกความร่วมมือนะคะ ศิลปินดารารวมถึงนักข่าวจากทุกสำนักเลยนะคะ ที่มารวมพลังกันส่งต่อกำลังใจไปถึงคนไทยทุกๆคนนะคะ และเนื้อหาของเพลงนี้นะคะ โอ้โหดีทีเดียวค่ะ เหมือนกับว่าเราทุกคนเนี่ยอยู่บ้านหลังเดียวกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะคะ เหมือนกับที่เราอยู่บ้านเราบ้านพ่อนั่นเอง วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่หลังข่าวต้นชั่วโมง สิบเอ็ดนาฬิกากับนายเทน ขอบคุณเสื้อสวยๆจากโครงการบ้านเราบ้านพ่อด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ